สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ อ่า ใครอยากมีรายได้นะคะ พิมพ์มานะคะ ท่านใดหากตั้งใจสีหอม สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อยากมีรายได้กดแชร์ก่อน สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่วยช่วยกันเนาะ สวัสดีค่ะ คนละหนึ่งแชร์นะ คนละหนึ่งแชร์ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ไปเลยนะคะ แค่แชร์คนละสามแชร์นะคะ เข้ามาแบบละเริงสดใสสดใสก่อนเนาะ อย่าลืมแท็กหาเพื่อนๆ แท็กหาเพื่อนๆเรานะคะ แล้วก็แท็กหา คนที่เราอยากจะให้โอกาสเขาด้วยนะคะ อย่าลืมนะ
จังใดก็มีแต่เจ้ามีเฮาสองคนตลอดไปคันได้ฮักแล้ว
ลำไปแล้วละลำไปแล้วหนึ่งนะคะลำไปแล้วหนึ่ง
สิกอดคันได้กอดแล้วอ้ายสิบอกว่าฮักน้องนางตลอดเวลาคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมา
ใครอยากมีรายได้เข้าทุกวันเข้ามากองกันตรงนี้นะคะ
เวลาเหงาใจเฮามากอดกันคันได้ฮักแล้วอ้ายสิหอมคันได้หอมแล้วอ้ายสิกอดคันได้กอดแล้วอ้ายสิบอกว่าฮักน้องนางตลอดเวลาคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับอ้ายเวลาเหงาใจเฮามากอดกันคันได้ฮักแล้วสิถนอมคันได้หอมแล้วอ้ายสิแพงเพราะว่าเจ้าคือคนอ้ายแยงและสิฮักแพงน้องลาคนงามคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับอ้ายเวลาเหงาใจเฮามากอด
เป็น บี โอ แล้วโพสหาลูกค้าแต่ยังไม่ได้ออกก็เพราะคุณโทษหาลูกค้าไงคะคุณถึงยังไม่มีรายได้ เพราะว่าดอกดิบอสบอสกุมภาไม่เคยสอนให้เราโพสหาลูกค้าเลย เขาไม่เคยสอนให้เราโพสหาลูกค้าเลย คุณทำผิดวิธีแล้วค่ะ ฉะนั้นนะคะ ไปเรียนรู้ใหม่นะ บอสไม่เคยสอนให้โพสหาลูกค้าค่ะ นะ บอสสอนโพสยังไงให้ลูกค้ามาหาค่ะ โพสให้ลูกค้ามาหาเอง แต่จะไม่โพสหาลูกค้านะ เนาะแนะนำให้ไปเรียนค่ะ เรียนเยอะๆ เข้าไปฟังไลฟ์สดอ่าห้องห้อง บี โอ เนาะห้อง Mindset อะไปฟังเยอะๆ ฟังไลฟ์บอสที่เขาไลฟ์ทุกวันสอนทุกวันไปฟังและจดรายละเอียดแล้วออกไปทำค่ะนะคะ เพราะว่าทีมงานต้าเนาะมันก็มีคนนึงอะชื่อน้องน้ำหวานเนาะเขาอะก็มาจากออนไลน์ศูนย์เลย แต่เขาอะฟังไลฟ์ทุกทุกวันเลย ฟังไลฟ์ทุกวันเลยเนาะแล้วก็ทั้งอ่าล่าสุดเหมือนแบบ ฟังไลฟ์ทุกวันอ่านหนังสือทุกเล่มที่เราแนะนำนะคะ ปัจจุบันนี้มีรายได้วันละหมื่นกว่าบาท ล่าสุดมีรายได้หมื่นหกแล้ว ตอนนี้รายได้หมื่นหกต่อวันนะ เดือนเดือนแรกได้มาเก้าหมื่นแปดหมื่นกว่า เดือนเนี้ยยังไม่จบเดือนได้มาเป็นแสนแล้วนะ ฉะนั้นวันนี้ค่ะ การเรียนรู้ธุรกิจคือธุรกิจเราเนาะ การเรียนรู้ทุกอย่าง มันมีผลต่อรายได้ของเรา นะคะ ฉะนั้นวันนี้ อย่าหาทางลัดในธุรกิจ ไม่มีธุรกิจไหนที่มีทางลัด ทางลัดไม่มีค่ะ มีแต่ ทางเลือกที่จะเรียนรู้อย่างจริงจังนะคะ โอเค อ่า ทีนี้นะ ก่อนที่ต้าจะไปแบ่งปันเนาะ อยากให้ทุกคนนั้นตั้งใจฟังให้ดีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาแบ่งปันให้ว่าทำยังไงถึงจะมีรายได้เนาะ อ่ะ แล้ววันนี้ต้าเองก็อยากจะ อยากจะมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนทุกคนเนี่ยต้าเชื่อเลยว่ามีศักยภาพ มีศักยภาพแต่แค่คุณยังไม่ได้ไปพัฒนามัน ไม่ได้ไปเอามันออกมาใช้นะคะ และเรื่องของศักยภาพเนี่ย เรื่องของศักยภาพเนี่ย มีผลต่อรายได้เราเสมอ นะคะ บางคนบอกผมไม่มีศักยภาพใช่ค่ะ ไม่มีใครเกิดมาแล้วมีศักยภาพ ทุกคนต่างก็เรียนรู้ต่างก็ ฝึกฝนและลงมือทำสม่ำเสมอซ้ำๆนะคะ ไม่มีใครหรอกที่อัปเกรด บี โอ มาแล้วจะให้ได้มีรายได้เลยหรือรวยเลยไม่มีนะคะ คุณต้องลงมือทำก่อนนะ โอเคนะคะ ก่อนที่จะไปไลฟ์ แบบหนึ่งนะ ก่อนที่จะไปแบ่งปันให้ฟังนะ วันนี้ว่าจะทำยังไงให้มีรายได้เข้าทุกวันนะคะ ก็สิ่งหนึ่งเลยที่ต้าอยากจะ ลองลองจะแบ่งปันทุกคนเนาะ อ่าจะแบ่งปันทุกคนนะคะ ทุกคนทุกคนคิดว่า ทุกคนคิดว่าวันนี้ อ่าถ้าต้า ถ้าต้าจะบอกว่า ให้ ถ้าสมมติว่าวันนี้คุณเป็นคุณเป็นเด็ก สมมติว่าวันนี้คุณเป็นเด็ก ทำไมทำไมทำไมตอนที่เราเป็นเด็กอะพ่อแม่เราหรือว่าผู้ใหญ่เขาถึงไม่เอาสิ่งที่หนักๆมาให้เราแบกรู้ไหม เขาไม่เอาสิ่งหนักๆมาให้เราแบก เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าเราแบกของหนักตั้งแต่เด็กอะเราจะรับไม่ไหว นะคะ พอรับไม่ไหวถึงเขาถึงไม่ให้เราแบกฉะนั้นวันนี้ เหมือนกันค่ะ ถ้าวันนี้คุณไม่มีศักยภาพมากพอ ธรรมชาติ จะไม่ให้ ของที่คู่ควรกับคุณ เพราะว่าคุณจะดูแลมันไม่ได้ ก็คือเรื่องของ ผลลัพธ์ที่มันมากพอหรือความร่ำรวยนะคะ ฉะนั้นวันนี้ ตัวคุณเอง วันนี้ถ้าคุณยังไม่มีไม่แข็งแรงพอในเรื่องของศักยภาพในการทำธุรกิจ มันมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะสามารถรับมือกับศักยภาพ เออเขาเรียกรับมือกับผลลัพธ์ที่มันหนัก ที่มันเยอะ เพราะสุดท้ายคุณรับมาคุณก็ต้องวางลง เพราะว่าคุณไม่มีศักยภาพที่จะดูแลมันได้ นึกภาพไหมคะ โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวต้ามาแบ่งปันให้ฟังเนาะ ฉะนั้นวันนี้คนใหม่ไม่ว่าจะทั้งคนใหม่และคนเก่านะคะ วันนี้เดี๋ยวมาฟังกันนะว่าจะเริ่มต้นยังไงถึงจะมีรายได้และ Droprich เป็นสำหรับคนใหม่เนาะ Droprich คืออะไรนะคะ และสำหรับคนเก่าจะทำยังไงให้มีรายได้นะคะ เคล็ดลับสำหรับต้าคือบ้านๆพื้นๆเลยนะคะ แนะนำตัวเองค่ะ ชื่อกีตาร์นะคะ เป็นคนลาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเนาะมาอาศัยประเทศไทยก็มาทำธุรกิจนี่แหละ ซื้อขายนู่นนี่นั่นเอาของกลับไปขายในลาวด้วย แต่ก่อนหน้านี้มาอยู่ไทยได้ห้าปีแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะมาทำ Droprich เนี่ยทำ Droprich ได้ประมาณแปดเดือนแล้วเนาะ ก่อนหน้านี้ก็คือทำอาชีพเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายทุกอย่างเลยนะ ขายทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบ ยกเว้นของผิดกฎหมายก็คือไม่ขายนะคะ แล้วต้าเองก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จไหมในเรื่องของการขายของออนไลน์ ประสบผลสำเร็จค่ะ ประสบผลสำเร็จในในระดับหนึ่งแต่ ต้าประสบสำเร็จ ในการขายของออนไลน์นะคะ แต่ต้าไม่ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการเงินค่ะนะคะ เลยทำให้เป็นเหตุที่ต้านั้นต้องได้มาทำ Droprich ค่ะ เพราะว่าตัวต้าเองค่ะทำธุรกิจเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายของออนไลน์ค่ะ มีกำไรเยอะมากนะคะ มีกำไรเยอะมาก แต่ต้องสต็อกของเยอะมากเช่นเดียวกัน ต้องมีทุนในการสต็อกของ แต่จนวันหนึ่งค่ะ เราทำไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ต้าไม่มีความรู้เรื่องของการบริหารการเงิน ถึงบอกไงว่าเหมือนเหมือนเหมือนต้าเมื่อกี้เลยเห็นไหมที่ต้าอธิบายให้ฟังเมื่อกี้อ่ะเหมือนเราอ่ะถึงเราจะเก่งในเรื่องของการหาเงินก็จริง แต่เราไม่มีทักษะหรือความรู้เกี่ยวกับการบริหารการเงินวันหนึ่งเงินมันก็จะหมดไป ใช่ค่ะ สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นกับชีวิตต้าแล้วนะคะ เกิดขึ้นกับชีวิตต้าแล้วเกิดขึ้นจริง ๆนะคะ คือต้ามีปัญญาแค่หาเงิน แต่ต้าไม่มีปัญญาเรื่องของการรักษาเงิน หรือบริหารให้มันเติบโตได้ หามาก็ใช้จนหมดนะคะ เลยทำให้ต้านั้นเป็นเหตุได้มีโอกาสเข้ามารู้จักกับ Droprich นะคะ ผ่านพี่แบงค์พี่ยุ้ยที่เขานั้นมาช่วยมาแนะนำต้าให้มารู้จักกับ Droprich จนต้าเข้ามาศึกษาอย่างจริงจังนะคะ เข้ามาศึกษาอย่างจริงจังประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ คือตั้งแต่ครั้งแรกนะคะต้าเข้ามาศึกษา Droprich เนี่ย อ่าอย่างจริงจังเลยนะคะ ก็ประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ เต็มๆเลยที่ไม่ชวนใครไม่คุยกับใครเลย คือเข้าอัปเกรดปุ๊บหนึ่งต้ากินสินค้า ดูแลตัวเองกินสินค้าเพื่อเพื่อจะเช็คว่าเฮ้ยมันดีจริงหรือเปล่าสินค้านี่ถูกไหมสองค่ะต้าก็ใช้เวลาไปกับการศึกษาข้อมูลของบริษัทว่าบริษัท Droprich เนี่ยถูกต้องตามกฎหมายไหมจ่ายภาษีถูกต้องไหมเป็นธุรกิจที่ทำไปแล้วเนี่ยมันมันมัน work จริงหรือเปล่าแล้วก็ศึกษาตรงนี้พอเราศึกษาเสร็จปุ๊บโอเคมัน work เพราะว่ามันถูกกฎหมายจ่ายภาษีถูกต้องบริษัทนี้ปลอดภัยถ้าทำแล้วมันจะไม่มีผลกระทบต่อชื่อเสียงเราอ่ะลืมลืมลืมเล่าให้ฟังเนาะต้าเป็นยูทูบเบอร์นะคะเป็นยูทูบเบอร์คือมีผู้ติดตามอ่าสี่ช่องทางทั้ง ไอ จี TikTok Facebook Fanpage แฟนอ่าแฟนเพจแล้วก็ทั้งอ่า YouTube นะคะมี ห้า ช่องทางนี้คนติดตามมากกว่า สามสี่ แสนคนนะคะฉะนั้นวันนี้ก่อนที่ต้าจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะคะคือต้าเองก็ต้องดูให้ดีๆนึกภาพไหมคะทุกคนอยากให้ทุกคนรู้ดีว่ากระแสสังคมกระแสข่าวนะคะคนเวลาคนดังหรือว่าคนมีที่มีชื่อเสียงหรือเป็นคนที่มีคนติดตามเยอะเนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ยล้มมาปุ๊บทีนึงก็จะเจ็บหนักกว่าคนปกติ ฉะนั้นวันนี้นะคะต้าเองก็ถือว่ากล้าการันตีได้ว่าตัววันนี้ตัวต้าเองอ่ะก่อนที่ต้าจะทำ Droprich อย่างจริงจังต้าก็ศึกษามาอย่างมั่นใจก่อนว่าถูกต้องตามกฎหมาย เป็นธุรกิจที่ไม่ไม่ไม่อันตรายนะคะ แล้วก็ไม่มีทางที่จะเป็นบริษัทที่ไม่มาเอาเงินเราแน่นอนนะคะต้าเลยตัดสินใจทำหลังจากนั้นต้าก็เข้าสู่ขั้นตอนของการเริ่มเรียนรู้ว่าต้านั้นจะสามารถสร้างรายได้ กับธุรกิจ Droprich ได้ยังไงที่จะสามารถมีรายได้กับ Droprich ได้ยังไงนะคะต้าก็เลยตัดสินใจตัก ศึกษาอย่างจริงจังเข้าไปดู ไลฟ์สดบอสนะคะก็คือเป็นห้อง Mindset หรือว่าห้อง บี โอ ที่เขาเรียกกันนะคะก็เข้าไปศึกษาทุกวันเลยนะคะทุกคนทั้งทั้งศึกษาอ่าคือฟังไลฟ์อ่ะนั่งฟังไลฟ์อ่ะวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงทุกคนฟังแล้วต้าก็จดจดจดทั้งดูทั้งไลฟ์สดที่ที่สดเลยอ่ะสดแบบเนี้ยกับทั้งมีย้อนหลังด้วยดูจริงจังแบบตั้งสองอาทิตย์นะทุกคนดูจนรู้สึกว่าเออโอเคเรามั่นใจแล้วเรารู้แล้วว่าเราจะทำยังไงแต่สุดท้ายถึงเราจะเข้าใจแล้วเราก็ต้องมาลองผิดลองถูกเราก็ต้องมาอ่าลองทำนะคะก็จะมีได้บ้างไม่ได้บ้างโดนปฏิเสธบ้างนู่นนี่นั่นทุกอย่างมันก็ต้องมีมีมีอยู่แล้วนะคะแต่สุดท้ายนะคะต้าได้เคล็ดลับที่ยอดเยี่ยมมากๆในการทำธุรกิจ Droprich คือบอสสอนแบบละเอียดมากทุก step เลยนะคะแต่เปอร์เซ็นต์ที่มีผลน่ะคือคือมีผลเนี่ยคือคือแบบเยอะนะคะคือทำให้ต้านั้นประสบผลสำเร็จนะคะหลังจากที่ต้าศึกษาสองอาทิตย์อย่างจริงจังแบบไม่ชวนใครเลยนะแล้วหลังจากต้ามั่นใจแล้วต้าเข้าใจในธุรกิจแล้วต้าเริ่มมาลงมือทำนะคะเริ่มลงมือทำนะคะต้าใช้เวลา ลงมือทำแค่แป๊บเดียวค่ะในเดือนแรกทำทำเดือนแรกเนี่ยต้าได้มีรายได้ ห้าแสน บาทนะคะ ทำเดือนแรกต้ามาทำ Droprich มีรายได้ ห้าแสน บาทเดือนที่สองต้ามีรายได้หนึ่งล้านบาทค่ะนะคะกับ Droprich นะเดือนที่สามค่ะต้ามีรายได้หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะนะคะแล้วเดือนที่สี่ก็ได้มาอีก ห้าแสน ค่ะทุกคนก็มีรายได้อยู่แค่แบบหลักแสนนะเอาง่ายๆว่ารายได้ตั้งแต่หกหลักตั้งแต่เดือนแรกนะคะแต่หกหลักแต่เดือนแรก ก็แตะหกหลักมาเรื่อยๆเลย นะคะไม่รายได้ต้าไม่เคยลดจากหกหลักหกหลักหมายความว่า หลักแสนขึ้นไปไม่เคยลดลงอีกเลยนะคะจนปัจจุบันนี้นะคะต้าทำได้ทำกับ Droprich มาแปดเดือนกว่านะคะก็มีรายได้ทั้งหมดสี่ล้านกว่าบาทนะคะเดี๋ยวต้าเปิดให้ดูเนาะ เดี๋ยวต้าเปิดให้ดูนะคะก็ทำมาแปดเดือนนะคะก็ได้มาสี่ล้านกว่าบาทนะคะมาดูค่ะ นี่นะคะ มาดูนี่นะคะนี่ต้าทำมาทั้งหมดเนี่ยแปดเดือนมีรายได้ทั้งหมดอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทค่ะอันนี้คือหน้าต้าเนาะอันนี้คือชื่อบริษัทของต้าบริษัทบจกอาเมนเจ็ดเจ็ดเจ็ดค่ะซึ่งบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ต้าเปิดนะคะหลังจากที่ต้านั้นมีรายได้เกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทกับบริษัท Droprich ต้าเลยต้องเปิดบริษัทเพื่อมารับรายได้กับบริษัท Droprich และจ่ายภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างค่ะแล้วรายได้ปัจจุบันของวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสามนะเป็นเวลา สองทุ่มสี่สิบสามนาทีตั้มมีรายได้อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยหกสิบ บาทค่ะทุกคนนะคะรายได้เดือนนี้เห็นไหมคะอยู่ที่ หนึ่งแสน กว่าบาทแล้วนะคะทุกคน หนึ่งแสน กว่าบาทแล้วอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้เพิ่งสองวันนะคะเพิ่งจะสองวันตั้มมีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้ว สองวันเองนะคะ มีมีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วอ่ะอันนี้ก็คือผลลัพธ์ของต้านะคะแล้วทีนี้ต้ามีรายได้มาสี่ล้านเนี่ย หลายคนอาจจะถามว่ามันได้จริงเหรอมันเป็นคำถามเบส basic ต้าบอกเลยนะต้าเข้าใจนะเวลาคนชอบมาถามมันได้จริงเหรอได้จริงเหรอคะไอ้ที่เห็นตัวเลขโชว์อยู่เนี่ยเนี่ยเห็นตัวเลขโชว์โชว์อยู่เนี่ยมันได้จริงเหรอต้าจะบอกให้นะคะถ้า อ่าที่คุณสงสัยอะไม่แปลกเพราะว่าวันแรกที่ต้าเข้ามาต้าก็สงสัย คุณน่ะไม่ต้าไม่แปลกใจคุณหรอกถ้าคุณสงสัยแล้วคุณมีคำถามว่ามันได้จริงหรอ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะวันที่ต้าเข้ามาตอนแรกต้ายังสงสัยน้องทิพย์เลยได้จริงเหรอวะหรือตัวเลขมึงเมคเอาก็ได้เพราะว่าคอมเนาะแบบนึกภาพไหมระบบมันก็ตกแต่งเติมตัวเลขได้แต่ทีนี้ ไอ้ที่มันปิดปากต้าได้แล้วมันเปลี่ยนความเชื่อต้าได้ความสงสัยของต้ามันหายไปแบบปิดทิ้งเลยเพราะอะไรรู้ไหมรู้ไหมคะเพราะว่าบริษัท Droprich ค่ะเขามีการจ่ายภาษีถูกต้องตามอ่าจ่ายภาษีรายได้ มีการหักภาษีหน้าที่จ่ายแล้วเขาออกใบทวิตห้าสิบให้ ใบทวิห้าสิบเป็นใบหักภาษีณที่อ่าใบหักภาษีณที่จ่าย อันนี้คือใบยืนยันการันตีที่มาของรายได้จริงๆมันเลยทำให้ต้าหายสงสัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากวันนี้คุณเป็นคนที่มาฟัง Droprich เป็นครั้งแรกแล้วคุณสงสัยเหมือนกับต้าในวันแรกที่ต้าเข้ามาฟังฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะเดี๋ยวต้าจะเอาใบทวิตห้าสิบให้คุณดูเนาะ อ่าบางคนถามว่าใบทวิตห้าสิบคืออะไรคุณต้า ใบทวิตห้าสิบคือใบนะคะมันคือใบ จ่ายภาษีนะคะเดี๋ยวนะไปถาม ไปถาม อ่าสำหรับบริษัทที่เขามีการจ่ายหักภาษีอ่ะเขาจะเขาเขาอ่าเขาจะมีให้ลูกน้องนะคะอ่าดูคนดูนะ อ่าเดี๋ยวอันนี้ต้าให้ดูเป็นตัวอย่างนะ อ่ะแม่ ทุกคนเห็นไหม บริษัท Droprich กรุ๊ป จำกัดเห็นไหมคะอยู่ข้างบนที่ขีดแดงนะคะผู้ มีหน้าที่หักหน้าที่จ่ายเห็นไหมแล้วอันข้างล่างนะคะผู้ที่หักภาษีหน้าที่จ่าย บริษัทอเมนเจ็ดเจ็ดเจ็ดคุณเห็นไหมคะ นี่รายได้นะคะเจ็ดแสนเห็นไหม เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บาทหักภาษีไปที่ สองหมื่น กว่าเห็นไหมหักภาษีไปที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ บาทนี่คือหักภาษีไปจ่ายให้รัฐบาลนะคะนี่คนลาวมาจ่ายภาษีให้คนไทยนะเห็นไหม <laughs> จ่ายภาษีนะคะอ่าไม่ได้มีใบเดียวนะคะเนี่ยอันนี้เดือนนี้แสนสี่เดือนนี้แสนเจ็ดเดือนนี้หกแสนนะคะซึ่งจริงๆมันมีเยอะกว่านี้แต่ว่าต้าเอาเอาออกมาแค่ประมาณนี้อันนี้คือสองแสนนะคะเพราะว่าแคปออกมาได้ประมาณนี้นะคะที่ต้าทำมาแปดเดือนแต่ว่าอันนี้ไม่ครบนะคะดึงออกมาไม่ครบ โอเคฉะนั้นวันนี้นะคะฉะนั้นวันนี้ใครที่รู้สึกว่ามันได้จริงหรือวะฉะนั้น คุณลองทำก็ได้ แล้วคุณลองไปขอใบทวีห้าสิบดูแล้วรู้ไหมว่าใบทวีห้าสิบนี้เอาไปทำอะไรใบทวีห้าสิบนี้สามารถเอาไปยื่นกู้ได้สามารถเอาไปยื่นกู้ได้เอาสามารถเอาไปยื่นกู้รถกู้บ้านหรืออ่าทำอะไรก็ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะเขารู้ว่า เพราะเขารู้ว่าคุณมีที่มาของรายได้จริงนะคะคุณมีที่มาของรายได้จริงอ่าเขาถึงจะสามารถให้คุณกู้ได้นะคะโอเคทีนี้ผลลัพธ์ที่ต้าได้จาก Droprich ไม่ใช่แค่เงินค่ะทุกคนนะคะต้าก็